สวัสดีครับเด็กๆ เจอกับคุณครูเฟิร์สอีกแล้วนะครับ เจอกับคุณครูเฟิร์สแบบนี้แสดงว่าเด็กๆกำลังจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูเฟิร์สนะครับมีการ์ตูนให้นักเรียนดูอีกหนึ่งเรื่องนะลูกเนาะนะครับเป็นการ์ตูนเกี่ยวกับการถอดรหัสนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมกันเลย
แทนกลับมาแล้วครับ
อ้าว ว่าไง
สวัสดีครับคุณปู่
ไปโรงเรียนสนุกไหม
สนุกครับ เดี๋ยวแทนทำการบ้านเสร็จ แล้วค่อยมาหาคุณปู่นะครับ
ดีมากหลานแทน มีความรับผิดชอบจริงๆ เสร็จแล้วก็ไปหาปู่ที่ห้องทำงานปู่นะ
ครับผม คุณปู่ครับ คุณปู่ครับ สงสัยคุณปู่จะไม่ได้ยินเสียงแทนน่ะ เพื่อนๆช่วยแทนเรียกคุณปู่ได้ไหมครับ เอาละนะ เรียกเลย
อุ้ย ใครเรียก โอ้โอ้อ้าว หลานแทน มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
คุณปู่ยุ่งอยู่ล่ะครับ นี่แทนเรียกตั้งหลายทีแล้วอ่ะ แต่ดูเหมือนคุณปู่จะไม่ได้ยินเลยอ่ะ
จะว่ายุ่งก็ไม่ใช่ จะว่าไม่ยุ่งก็ไม่เชิง แทนดูนี่นะ นี่เป็นรหัสลับจากเจ้าด็อกเตอร์ดีมอนนะถ้าแทนเอามือชี้ธรรมดาก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น แบบที่ปู่ชี้อยู่นี่ แทนต้องรู้วิธีชี้แบบพิเศษ ถึงจะถอดรหัสได้ เดี๋ยวปู่จะสอนแทนเอง
ครับคุณปู่ แทนพร้อมมากๆ
แทนจำอุปกรณ์ชิ้นนี้ได้ไหม
จำได้ครับ อันเล็กๆ มีปุ่มซ้าย ปุ่มขวา แล้วก็วงล้อกลมๆ แบบนี้ เรามาช่วยกันพูดชื่อเขาพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ 1 2 3 เมาส์
ใช่แล้วและหลานของปู่เก่งที่สุด นี่ก็คือเมาส์นั่นเอง แล้วแทนเห็นเจ้านี่ไหม อันนี้เรียกว่า cursor ทำหน้าที่เหมือนนิ้วชี้ของเราเลยล่ะ เราเอาไว้ชี้บอกตำแหน่งในคอมพิวเตอร์ยังไงล่ะ
ว้าว cursor เหมือนนิ้วชี้เลย เรามาช่วยกันพูดคำว่า cursor พร้อมกันนะครับ 1 2 3 cursor
เดี๋ยวปู่จะลองบังคับ cursor ให้แทนดูก่อนนะ ก่อนอื่น ปู่ต้องจับเมาส์แบบนี้ก่อน จากนั้นก็ขยับเมาส์ไปมา แต่ถ้าปู่หยุดขยับเมาส์ เจ้า cursor ก็หยุดตาม ไม่ไปไหนเลยเห็นไหม
อ๋อ แทนเข้าใจแล้วครับคุณปู่ ถ้าแทนอยากให้ cursor เลื่อนได้ แทนต้องขยับเมาส์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วล่ะหลานรัก ฉลาดสมเป็นหลานปู่ เอาละมาช่วยปู่ถอดรหัสลับของเจ้าด็อกเตอร์ดีมอนกันดีกว่า
ขอแทนคิดก่อนนะครับ แทนคิดออกแล้ว คุณปู่จะต้องเลื่อน cursor ไปชี้ตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งหมดตามลำดับ เพื่อนๆช่วยแทนบอกคุณปู่ได้ไหมครับ ว่าต้องชี้ตัวอักษรอะไรเป็นตัวแรก ถูกต้องครับ ตัว A นั่นเอง แล้วตัวอักษรที่ต่อจากตัว A ล่ะครับ คือตัวอะไร ใช่แล้วครับ ตัว B แล้วตัวอักษรตัวสุดท้ายคือตัวอะไรครับเพื่อนๆ ใช่แล้วตัว C นั่นเอง ฮะคุณปู่ครับ มีภาพใครอยู่ในจอก็ไม่รู้ครับคุณปู่
เจอจนได้สินะ นั่นคือด็อกเตอร์ดีมอน เพื่อนเก่าของปู่เอง
เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปนั้น อดใจรอคราวหน้านะคะเด็กๆ
เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยการ์ตูนสนุกไหมลูก <laughs> นะครับสำหรับนะครับคุณปู่แล้วก็พี่แทนนะครับช่วยกันถอดรหัสเป็นที่เรียบร้อยนะครับพอถอดรหัสเสร็จปุ๊บนะครับก็เจอรูปของดรดีมอนนะครับโผล่ขึ้นมานะครับดรดีมอนนะครับเป็นเพื่อนของคุณปู่นะลูกเนาะนะครับสำหรับอาทิตย์หน้านะครับเรามาดูกันว่านะครับดรดีมอนจะให้คุณปู่แล้วก็พี่แทนไปทำอะไรอีกนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับคุณครูขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะลูกเนาะบ๊ายบาย